แต่เมื่อสังเกตจากบทสนทนาในคลิปที่ใช้ภาษาเขมรได้อย่างคล่องแคล่ว หรือที่เรียกว่าพูดเขมรปลือเลย ก็ทำให้เราต้องย้อนกลับมาคิดว่า เป็นไปได้หรือไม่ที่ทหารจีนจะฝึกพูดภาษาเขมรได้คล่องแคล่วถึงขนาดนั้น หรือเป็นทหารกัมพูชาที่สวมเครื่องแบบจีนกันแน่ หากเป็นทหารกัมพูชาที่สวมเครื่องแบบจีน สิ่งนี้ก็ยิ่งน่ากังวล เพราะมันจะแสดงให้เห็นถึงความพยายามที่จะอำพรางตัวตน หรืออาจจะเป็นส่วนหนึ่งของแผนการที่ซับซ้อนกว่าที่เราคาดคิด และโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผู้ชมครับ หากดูจากหน้าตาของทหารในคลิปแล้ว ผมกล้าพูดได้เลยว่า นั่นไม่ใช่ทหารจีนอย่างแน่นอนครับ เพราะทหารบกจีนตัวจริงเสียงจริงนั้น ต้องบอกว่าหล่อกว่านี้เยอะครับ นี่คือข้อสังเกตที่ไม่อาจมองข้ามได้เลย เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น ผมจะขออนุญาตนำคลิปที่ว่านี้มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันก่อน เพื่อประกอบการพิจารณาครับ จากคลิปที่เราได้เห็นท่านผู้ชมครับ นี่คือคลิปที่ถูกอัปโหลดโดยทหารกัมพูชารายหนึ่งในกลุ่ม Telegram ก่อนที่จะถูกลบออกไปอย่างรวดเร็วในเวลาต่อมา เนื้อหาในคลิปแสดงให้เห็นถึงการปฏิบัติงานของกองกำลังทหารกัมพูชา ซึ่งถูกส่งไปฝึกทางยุทธวิธีร่วมกันกับกองทัพจีน ที่มณฑลยูนนานประเทศจีน ในคลิปเผยให้เห็นอย่างชัดเจนว่ากองกำลังกัมพูชากำลังปฏิบัติหน้าที่ตามกฎของกองทัพจีนอย่างเคร่งครัด นั่นหมายความว่าทหารจีนทำอย่างไร ทหารกัมพูชาก็ต้องทำอย่างนั้นทุกประการครับ ก่อนการฝึกทหารกัมพูชาถูกบังคับให้สวมใส่เครื่องแบบทหารจีน ทั้งหมวก อาร์ม เครื่องหมายต่างๆ รวมถึงป้ายชื่อของกองทัพ ให้เป็นของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน PLA ทั้งหมด นี่ไม่ใช่การฝึกร่วมกันแบบปกติ แต่เป็นการสวมรอยอย่างแนบเนียน และการกระทำเช่นนี้ ยิ่งทำให้ความสงสัยเกี่ยวกับความสัมพันธ์ทางทหารระหว่างจีนกับกัมพูชา ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น ท่านผู้ชมครับ เรื่องนี้กำลังเข้าใกล้ความจริงเข้าไปทุกทีแล้วนะครับ หลังจากที่ทางฝั่งกัมพูชาเองก็เคยโป๊ะแตกมาแล้วครั้งหนึ่ง ด้วยการโพสต์ภาพอาวุธยุทโธปกรณ์ของจีนจำนวนมากที่พวกเขาครอบครอง และครั้งนี้ก็มาพร้อมกับคลิปการฝึกร่วม ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นการลากจีนสวยอีกครั้งอย่างเลี่ยงไม่ได้ สถานการณ์เช่นนี้ทำให้จีนต้องเร่งแสดงท่าทีออกมาอย่างชัดเจนครับ ก่อนหน้านี้จีนเคยเรียกร้องให้มีการหยุดยิงบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งเราก็ต้องมาดูกันว่าหลังจากคลิปนี้ปรากฏออกมา ทางสถานทูตจีนหรือกระทรวงการต่างประเทศจีน จะออกมาแถลงชี้แจงในเรื่องนี้อย่างไร นี่คือสถานการณ์ที่กำลังสร้างเรื่องให้กับจีนอีกครั้งอย่างไม่อาจปฏิเสธได้ และเราจะต้องติดตามอย่างใกล้ชิดว่าการแถลงการครั้งนี้จะสามารถคลายข้อสงสัย หรือยิ่งเพิ่มความเคลือบแคลงสงสัยให้กับประชาคมโลก เอาละครับ มาพักเรื่องตึงเครียด มาดูข่าวดีจากทางฝั่งจังหวัดตราดกันบ้างครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งเป็นข่าวที่สร้างขวัญและกำลังใจให้กับพี่น้องชาวไทยเป็นอย่างมาก ล่าสุดนี้ครับ ท่านผู้บัญชาการหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราด ได้ยืนยันออกมาแล้วว่ากองกำลังฝ่ายไทยสามารถควบคุมสถานการณ์ชายแดนในพื้นที่จังหวัดตราดได้เบ็ดเสร็จแล้วครับ และที่สำคัญคือสามารถรีดรอนกำลังฝ่ายตรงข้ามจนสิ้นสภาพไปได้ในที่สุด
ต้องบอกว่านี่คือปฏิบัติการที่หนักหน่วงและเต็มไปด้วยความกล้าหาญครับ โดยได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากปืนใหญ่จากกองทัพเรือที่ยิงหนุนเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้นาวิกโยธินของเราสามารถยึดพื้นที่เป้าหมายได้สำเร็จ รวมถึงเครื่องบินขับไล่ F-16 จากกองทัพอากาศ ที่เข้ามาร่วมปฏิบัติการโจมตีทางอากาศเพื่อสกัดกั้นและทำลายขีดความสามารถในการรบของฝ่ายตรงข้าม ต้องใช้คำว่าเละเป็นโจ๊กเลยนะครับสำหรับกำลังของฝ่ายกัมพูชาที่พยายามจะรุกคืบเข้ามา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 17 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2568 ครับ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาทางฝั่งตราดได้เข้าสู่การสู้รบอย่างดุเดือดเป็นวันที่ 9 ภายใต้ยุทธการตราปราบปรปักษ์ซึ่งเป็นชื่อที่มีความหมายถึงการปราบปรามศัตรูให้ราบคาบ โดยเมื่อช่วงบ่ายของวันนั้น ยังคงมีเสียงปืนดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากการเข้าเคลียร์พื้นที่เป้าหมายตามแผนยุทธศาสตร์ที่ได้วางเอาไว้ และเราสามารถยึดพื้นที่ได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ทุกประการครับ เรื่องนี้ได้รับการยืนยันจากผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดที่ได้ออกมาเปิดเผยว่า ในขณะนี้กำลังพลฝ่ายไทยของเราสามารถควบคุมสถานการณ์และบังคับวิธีการรบได้อย่างเบ็ดเสร็จแล้วครับ โดยสามารถรีดรอนกำลังฝ่ายกัมพูชาจนสิ้นสภาพการรบ และไม่มีการตอบโต้ใดๆกลับมา หลังจากที่กองทัพเรือและกองทัพอากาศได้เปิดปฏิบัติการโจมตีอย่างหนักหน่วงต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลา 8 วันที่ผ่านมา จนกระทั่งสามารถยึดพื้นที่บริเวณบ้าน3หลังได้สำเร็จ ท่านผู้บัญชาการยังได้ยืนยันอีกว่าทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่ได้วางไว้ และขอให้พี่น้องประชาชนที่ต้องอพยพออกจากพื้นที่มั่นใจได้ว่าในไม่ช้าทุกคนจะได้กลับเข้าที่พักอาศัยของตนเองอย่างปลอดภัยอย่างแน่นอน นี่คือคำมั่นสัญญาที่สร้างความอุ่นใจให้กับประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ ส่วนกรณีที่มีรายงานข่าวเกี่ยวกับการพบโดรนปริศนาที่บินเข้ามาในพื้นที่นั้น ทางผู้บัญชาการได้ชี้แจงว่าเป็นเพียงการบินก่อกวนทางจิตวิทยาของฝ่ายตรงข้าม ซึ่งไม่มีผลกระทบต่อความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่แต่อย่างใด
ดังนั้นขอให้พี่น้องประชาชนอย่าได้ตื่นตระหนกกับข่าวลือหรือการก่อกวนในลักษณะดังกล่าว นี่คือการจัดการกับข่าวกรองและปฏิบัติการด้านจิตวิทยาของข้าศึกได้อย่างมีประสิทธิภาพ โอ้โห ขอแสดงความดีใจและชื่นชมอย่างสุดซึ้งกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในความสำเร็จครั้งนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง วีรบุรุษทหารหาญของเราทุกนายนะครับ ที่สามารถยึดพื้นที่บ้าน3หลังในจังหวัดตราดกลับคืนมาได้สำเร็จ นี่คือผลลัพธ์จากความร่วมมืออันแข็งแกร่งของ3เหล่าทัพ อันได้แก่ ทัพเรือ ทัพอากาศ และหมาเหล็กแห่งกองทัพบก ซึ่งร่วมมือกันอย่างเป็นหนึ่งเดียวในการปกป้องอธิปไตยของชาติ ความสำเร็จครั้งนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงศักยภาพและความกล้าหาญของกองทัพไทยอย่างแท้จริงครับ ขอแสดงความเคารพอย่างสูงครับ แต่สถานการณ์ด้านอื่นๆ ยังคงต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดครับ เราจะไปอัปเดตสถานการณ์ที่เนิน 350 กันต่อครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งยังคงเป็นสมรภูมิที่หนักหน่วงและดุเดือดอย่างต่อเนื่อง ในช่วง 3 ชั่วโมงที่ผ่านมา ทหารไทยของเราก็ยังคงตั้งรับการปะทะอย่างดุเดือดจากทางฝั่งกัมพูชา ต้องบอกว่าที่นี่คืองานหินอย่างแท้จริงครับ เป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์สูง และฝ่ายตรงข้ามก็พยายามอย่างยิ่งที่จะยึดคืน ดูเหมือนว่าฝ่ายเราจะมีการรุกคืบด้วยการระดมยิงปืนใหญ่ใส่ตำแหน่งของฐานกัมพูชาอย่างต่อเนื่อง เพื่อเร่งปิดเกมและยุติการสู้รบให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ อย่างไรก็ตาม รายงานล่าสุดจากเพจของกรมประชาสัมพันธ์ ได้เปิดเผยข่าวที่น่าเศร้าและสร้างความเสียใจให้กับพวกเราทุกคนครับ ล่าสุดฐานไทยของเรามีทหารบาดเจ็บไปแล้วถึง 19 ราย และที่น่าเศร้าที่สุดคือ มีทหารพลีชีพเพิ่มไปอีกหนึ่งนายทำให้ยอดรวมผู้เสียสละชีวิตในสมรภูมินี้เพิ่มเป็น 20 รายแล้วในตอนนี้ ในนามของทีมงานขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมาณที่นี้ด้วยนะครับ ไปยังยอดพี่น้องของวีรบุรุษทหารไทยทุกนายที่พลีชีพเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทย ความเสียสละของท่านจะไม่มีวันถูกลืมครับ นี่คืองานที่ยากลำบากอย่างแท้จริงสำหรับสมรภูมิเนิน 350 ท่านผู้ชมครับ เราต้องให้เวลาทหารของเราในการปฏิบัติภารกิจ อย่าเพิ่งเร่งรัดพวกเขาด้วยความคาดหวังที่สูงเกินไป สิ่งที่เราควรทำคือการส่งกำลังใจและแรงสนับสนุนให้กับเหล่าวีรบุรุษแนวหน้า ในการทำภารกิจที่ต้องแลกมาด้วยชีวิตของพวกเขาครับ สถานการณ์ในจุดนี้ยังคงตึงเครียดอย่างต่อเนื่องครับ ถึงแม้ว่าเราจะมีการตัดเสบียง และตัดเส้นทางการลำเลียงของฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ตาม แต่ทหารกัมพูชาก็ยังคงยิงจรวด BM21 สาดใส่ตำแหน่งของเราอย่างต่อเนื่องที่เนิน 350 ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความพยายามที่จะต้านทานและไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ฝ่ายเราจึงเร่งปฏิบัติการในช่วงบ่ายที่ผ่านมา เพื่อหวังที่จะปิดเกมให้ได้ก่อนที่ความมืดจะมาเยือน ซึ่งจะทำให้การปฏิบัติการมีความยากลำบากมากยิ่งขึ้น และในส่วนของทหารที่สูญหายไปหนึ่งนาย ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่พบตัว ก็ได้มีการค้นพบร่างแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ยังไม่สามารถเคลื่อนย้ายออกมาจากพื้นที่ได้ในขณะนี้ เนื่องจากสถานการณ์ในพื้นที่ยังคงเต็มไปด้วยวัตถุระเบิดจำนวนมาก เกินกว่าที่ทหารไทยของเราจะสามารถเดินหน้ากระดานเข้าไปกดดัน หรือเคลื่อนย้ายร่างได้อย่างปลอดภัย ดังนั้นเราจึงต้องรอการยืนยันและการดำเนินการเพิ่มเติมในช่วงค่ำคืนนี้ ซึ่งคาดว่าอาจจะยืดเยื้อออกไปอีก ขอให้ทหารทุกนายที่ปฏิบัติหน้าที่ในค่ำคืนนี้จงปลอดภัยครับ เราจะภาวนาและส่งกำลังใจให้พวกท่านทุกคน มาถึงเรื่องราวสุดท้ายในวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับข่าวลือที่แพร่สะพัดอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะในโซเชียลมีเดียของไทย ที่กล่าวอ้างว่าเตียนบันจะยึดอำนาจจากฮุนเซน ซึ่งต้องขอยืนยันตรงนี้เลยนะครับว่าเรื่องนี้เป็น fake news หรือข่าวปลอมที่ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด และดูเหมือนจะเป็นความพยายามในการปั่นข่าวกันเอง ในหมู่คนไทยด้วยกันเอง หากพิจารณาจากสถานการณ์ปัจจุบันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ความสัมพันธ์ระหว่างเตียนบันกับฮุนเซนนั้น ต้องใช้คำว่าหนีกันไม่ออกแล้วครับ ทั้งสองท่านต่างก็มีอายุมากกันแล้ว และได้มีการส่งต่ออำนาจให้กับรุ่นลูกไปเป็นที่เรียบร้อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเตียนเสฮาบุตรชายของเตียนบัน ก็ถือว่าอยู่ในตำแหน่งที่สำคัญและมีอำนาจในปัจจุบัน ถึงแม้ว่าสื่อสำนักจะพยายามปั่นข่าวให้ตระกูลทั้งสองนี้ แตกคอกันเพื่อสร้างความสับสนวุ่นวาย แต่ในความเป็นจริงแล้ว เตียนบันไม่มีทางที่จะหักหลังฮุนเซนได้อย่างแน่นอนครับ เหตุผลสำคัญก็คือฮุนเซนได้กุมอำนาจทุกอย่างไว้หมดแล้วท่านผู้ชมครับ จะให้ใครมายึดอำนาจได้อย่างไร ในเมื่อเขาสามารถสั่งคนติดตามทุกฝีก้าว ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็จะมีคนของฮุนเซนประกบคู่ไปด้วยตลอด ไม่ว่าจะเป็นเตียนเซฮาเองก็ตาม เมื่อต้องไปประชุมที่ใด ก็จะมีเหล่าบุตรชายของฮุนเซนควบคุมและติดตามไปตลอดเวลา ดังนั้นการที่ใครจะมาคิดยึดอำนาจจากฮุนเซนนั้น เป็นไปไม่ได้เลยครับในสถานการณ์ปัจจุบัน
ในตอนนี้ทางประเทศกัมพูชาถูกควบคุมโดยอำนาจของฮุนเซนอย่างเบ็ดเสร็จ และได้มีการกวาดล้างกลุ่มต่อต้านไปจนหมดสิ้นแล้วครับท่านผู้ชมครับ เหลือแต่เพียงประชาชนตาดำๆที่ไม่สามารถต่อสู้อะไรได้เลย แม้แต่จะเงยหัวขึ้นมามอง ก็ยังทำได้ยากลำบากสำหรับประชาชนกัมพูชาในตอนนี้ กลุ่มอำนาจของฮุนเซนได้กุมบังเหียนไว้ทั้งหมดแล้ว ส่วนพวกที่ต่อต้านส่วนใหญ่ก็ต้องลี้ภัยหนีอยู่ต่างประเทศ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับ ความแข็งแกร่งทางการเมืองที่ฮุนเซนได้ปูทางไว้ให้กับลูกหลานนั้น แข็งแกร่งอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ หากพิจารณาจาก
กลุ่มทุนเทาและจีนเทาที่เราเห็นยืนถ่ายรูปเคียงข้างกับฮุนเซนอยู่เป็นประจำ กลุ่มเหล่านี้คือมหาอำนาจที่มีอำนาจต่อรองได้เลยกับมหาอำนาจโลกบางกลุ่มที่อยู่ข้างฮุนเซนณปัจจุบัน ซึ่งผมขอไม่เอ่ยนามนะครับ แต่ผมเชื่อว่าหลายท่านคงทราบดีว่าหมายถึงใคร และอยู่ทางฝั่งประเทศที่ฝึกทหารให้เขมรล่าสุดนี่แหละครับ ประมาณ 3-4 คนในเอเชีย และอีก 5 คนในยุโรป มีแต่ตัวหลักๆ ทั้งนั้น กลุ่มทุนเหล่านี้แหละครับ คือตัวพลิกเกม และเป็นท่อนน้ำเลี้ยงสำคัญในการรักษาอำนาจของฮุนเซน ดังนั้นจึงไม่มีทางที่จะสามารถล้มฮุนเซนได้ในสถานการณ์ปกติครับ ถึงแม้ว่าฮุนเซนจะป่วยไข้หรือเสียชีวิตไปก็ตาม ตรงนั้นเองก็อาจจะมีลุ้นหน่อยครับ เพราะจะมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นใหม่ และลูกของฮุนเซน อย่างฮุนมานิตก็อาจจะถูกเขี่ยออกจากวงอำนาจได้ แต่ในขณะนี้คนที่คุมเกมในประเทศกัมพูชาอย่างแท้จริง ไม่ใช่ตระกูลฮุนเพียงลำพังแล้วครับ แต่เป็นมหาอำนาจใหญ่ที่อยู่เบื้องหลัง ซึ่งพวกเขาเองต่างก็มีวาระและผลประโยชน์ที่อยากจะให้ใครขึ้นมามีอำนาจ และจะส่งผลประโยชน์ตอบแทนให้กับประเทศมหาอำนาจเหล่านั้นอย่างไร หากฟังแบบนี้แล้ว ท่านผู้ชมคงจะเข้าใจสถานการณ์ที่แท้จริงได้ดีขึ้นนะครับ สำหรับ EP นี้ผมมีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมรับฟังกันจนจบคลิปนี้ หวังว่าข้อมูลที่เรานำเสนอจะเป็นประโยชน์ และทำให้ท่านเข้าใจสถานการณ์ได้อย่างรอบด้านนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เชฟด้วยนะครับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการของเรา ที่จะนำเสนอเรื่องราวข่าวสารความมั่นคงทางชายแดนที่เข้มข้น และเจาะลึกทุกรายละเอียด วันนี้เรายังคงเกาะติดสถานการณ์สำคัญบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาอย่างไม่ละสายตาครับ สถานการณ์ที่ร้อนระอุกำลังส่งผลกระทบอย่างกว้างขวาง ทั้งในด้านความมั่นคงของชาติ และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ที่สำคัญคือวันนี้เรามีหลักฐานชิ้นสำคัญ ที่อาจจะทำให้หลายท่านต้องตั้งคำถามใหม่ เกี่ยวกับบทบาทของบางประเทศในความขัดแย้งครั้งนี้ครับ รวมถึงข่าวดีที่สร้างขวัญและกำลังใจให้กับพี่น้องชาวไทย และข่าวร้ายที่ยังคงตอกย้ำถึงความเสียสละของเหล่าวีรบุรุษของเรา และเช่นเคยครับ เราจะมาไขปริศนาข่าวลือที่แพร่สะพัดในโลกโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองภายในกัมพูชา ที่ดูเหมือนจะมีการบิดเบือนข้อเท็จจริงอยู่มาก
ก่อนที่เราจะดำดิ่งลงไปในรายละเอียดทั้งหมด ขอความกรุณาท่านผู้ชมทุกท่าน ได้โปรดช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์คลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรา ในการนำเสนอข้อมูลเชิงลึกและรอบด้านเช่นนี้ต่อไปนะครับ การสนับสนุนจากท่านคือพลังสำคัญ ที่ทำให้เราสามารถทำงานหนัก เพื่อนำเสนอความจริงสู่สาธารณชนต่อไปได้ครับ ขอขอบพระคุณล่วงหน้าครับ ท่านผู้ชมครับ เรื่องแรกที่เราจะพูดถึงในวันนี้ เป็นเรื่องที่ต้องใช้คำว่าโป๊ะแตกเลยก็ว่าได้ครับ และการโป๊ะแตกครั้งนี้ไม่ได้เป็นเรื่องของกัมพูชาเพียงลำพัง แต่ดูเหมือนจะลากเอาจีน มหาอำนาจอีกชาติหนึ่งซวยไปอย่างเลี่ยงไม่ได้ หลังจากที่เราเคยตั้งข้อสังเกตกันมาโดยตลอดว่าทำไมอาวุธยุทโธปกรณ์ที่พบเห็นตามแนวชายแดน โดยเฉพาะที่ทหารกัมพูชานำมาใช้ในการปะทะกับทหารไทยนั้น มักจะเป็นอาวุธจากประเทศจีนเสียเป็นส่วนใหญ่ คำถามที่ค้างคาใจนี้กำลังจะได้รับคำตอบที่ชัดเจนขึ้นครับ ล่าสุดนี้ครับ เพจชื่อดังอย่าง Army Worldwide ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอ ซึ่งเป็นที่มาของความตื่นตระหนกและข้อสงสัยมากมาย คลิปนี้แสดงให้เห็นถึงการฝึกของทหารกัมพูชา ที่ถูกระบุว่าเป็นการส่งไปฝึกที่ประเทศจีนครับ ท่านผู้ชมครับ การปรากฏของคลิปนี้สร้างแรงกระเพื่อมอย่างรุนแรงในแวดวงความมั่นคง และทำให้เกิดคำถามถึงเจตนาที่แท้จริง เบื้องหลังความร่วมมือทางทหารระหว่างจีนกับกัมพูชา แน่นอนครับว่าทางกองทัพไทยเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจในเรื่องนี้ ทางโฆษกกองทัพได้ออกมาแถลงว่ากำลังอยู่ในระหว่างการตรวจสอบความถูกต้อง และแหล่งที่มาของคลิปอย่างละเอียด เพื่อยืนยันว่าคลิปดังกล่าวเป็นคลิปใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่นาน หรือเป็นคลิปเก่าที่ถูกนำมาเผยแพร่ซ้ำซึ่งข้อมูลนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดต่อการประเมินสถานการณ์ เพราะหากเป็นคลิปใหม่ก็อาจจะบ่งชี้ถึงการเตรียมการโจมตีประเทศไทยของเรา ที่มีการวางแผนล่วงหน้ามาเป็นระยะเวลานาน และอาจมีประเทศที่ 3 เข้ามาเกี่ยวข้องอย่างเป็นทางการมากขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ เพื่อความเป็นธรรมและไม่เป็นการใส่ร้ายประเทศจีน ทางเราก็จำเป็นต้องรอการยืนยันที่ชัดเจนก่อนว่า นี้เป็นการฝึกร่วมมือกันอย่างเป็นทางการระหว่างจีนกับกัมพูชา ภายใต้กรอบความร่วมมือทางทหารที่เปิดเผยหรือไม่ หรือเป็นการแอบฝึกที่ดำเนินการอย่างลับๆ ซึ่งถ้าเป็นอย่างหลังนี้แหละครับท่านผู้ชม มันจะกลายเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนและอันตรายอย่างยิ่ง เพราะมันจะสะท้อนถึงเจตนาที่ไม่โปร่งใส และอาจซ่อนเร้นบางสิ่งบางอย่างที่เรายังไม่รู้ สิ่งที่เราพบเห็นในคลิปนี้มีหลายจุดที่ผิดสังเกตอย่างชัดเจนครับ โดยเฉพาะเครื่องแบบการแต่งกายของทหารที่ปรากฏในคลิป ซึ่งดูคล้ายกับเครื่องแบบของทหารจีนอย่างมาก และที่น่าแปลกใจไปกว่านั้นคือ ป้ายชื่อบนเครื่องแบบก็เป็นภาษาจีน และอาวุธที่ใช้ก็เป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ของจีน คำถามที่ตามมาคือ นี่คือทหารจีน หรือทหารกัมพูชาที่สวมบทบาทเป็นทหารจีนกันแน่